สวัสดีช่องวีรวิชญ์ ชนะวรรณโณเลยนะแบบไม่เตียนผมส่งให้น้องเล่นๆอ่ะ น้องผมเพิ่งเล่นอ่ะ Free Fire อ่ะเข้ามาตรงนี้เข้ามารับของตรงเนี้ย ของตรงนี้ของตรงไหนแล้ว มันได้เขาของได้ไปรับอ่ะแล้วก็ผม แล้วก็ไปกด ตู้ Diamond Royale อ่ะแล้วก็ได้ชุดนี้เลยอ่ะน้องๆนี่อ่ะ แบบได้ถาวรเลย เฮ้ย เนี่ย แบบอย่างเท่มากโอ้ เพิ่งกดครั้งแรกนะครับเนี่ย เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะได้วิ่งอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราโหลดชุดไปใส่แบบ
อ๋อโหลดชุดก่อน
ใช่ เรามาดาวน์โหลดชุดก่อนเฮ้ย
อุ้ย
มีบัตรไปชื่อ
ได้หน้ากากกันนี้ด้วยเหรอ
ใช่
สวยจัง
ไม่ยังไม่ได้ อันนี้คือ เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยววิ่งเสื้อสวยสวยสวย
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งน้อง
อันนี้ต้องดาวน์โหลดใหม่ก่อนเฮ้ยแบบไม่อยากจะเชื่อว่าโบจะได้อ่ะที่กดเล่นเลยนะคะนั่นน่ะ
อุ้ยโอ้ สวย
ใช่ดิสวยมาก
ถ้าเสียงตังอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> ใช่
อุ้ยรองเท้ามีเยอะ
เอ
เป็นเก้มที่เท่มาก
ยโอ้ โห เนี่ยน้องลองดูดิชุดอย่างเท่เลย
โอ
โอ้โหชุดอย่างเท่เลย
้ อย่าลืมกดติดตามพี่นโมด้วยนะครับ
ใช่เลยพี่วันนี้ ไปเล่นกันเลยดีกว่าโอ้ โห แบบโชคดีจัดน่ะจัง
โอ้ย ไปไปไปลึกปืนลึกปืน
คือปืนแล้วถ้าตรงนี้มันเป็นสีแดงๆยิงเลยนะถ้าเป็นสีแดงๆยิงเลยนะ
เล ย ยิงยิงยิง เอ้า
โอ้ถูกแล้วถูกแล้ว ถ้าเป็นสีแดงๆถ้าเป็นอันนี้เป็นสีแดงๆยิงเลยนะ เฮ้ยอย่ายิงก่อนดิมันยังไม่เป็นใช่ศัตรู เฮ้ยเพื่อนก็มีครับน้องๆลองดูไปเล่นเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
วิ่งน้องผมไปสายฟรีนะฮะเขามีตัวอดำเห็นไหมโอ้โหรถด้านล่างไม่มีอะไรเลย วิ่งไปดิ ถ้าตรงนี้มันเป็นสีแดงๆด้านหน้ายิงเลยนะ
ไหนว่าสีแดงๆข้างหน้า
ไม่ตรงนี้สีแดงๆถ้าตรงนี้เป็นสีแดงๆอ่ะยิงเลยนะ
อ๋อถ้าที่กำแพงเป็นสีแดงๆอะเนาะ
ไม่ตรงนี้ถ้าเป็นตรงนี้เป็นสีแดงๆยิงเลยนะ
ไหนซ้อมยิงก่อน
เฮ้ย ไม่ศัตรูอยู่ด้านหลังศัตรูอยู่ด้านหลังเราอ่ะน้อง
ไป ฉันจะถูกยิงไหม
ศัตรูอยู่ด้านหลัง
อยากไปทางนี้ไหม โอ้จะไปได้ไหมเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย
ไอ้เพื่อน
โอ้ย
วิ่งดิวิ่งดิ
วิ่งเอาแล้วจะขาดทำเพื่ออะไรเขา
อ้าว ไปไป
เฮ้ยเพื่อนล้มแล้วทุกคนลองดู
ไป ไป กูจะลงไหม ป้าล้มเลย
ชุด ไม่ได้ล้มเว้ย ตอนนี้เหลือเพื่อน
เอ้ย
ไม่ช่วยเพื่อนดิ
เร็วไอ้เพื่อน
เอามันได้ไง
เพื่อนยิงยิงยิง
เอา
โอ้ยยังไม่ได้อ่ะ
โอ้โบเล่นไม่เป็นนะลองดูดิโอ้ 01
เพิ่งเล่นใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นโมด้วยนะ
เอ้ย เอ้ยซื้อ <laughs> เออ ใครจะเล่นให้ดีเนี่ย ตกลงใครจะเล่นให้ดีเนี่ย
อุ้ยเป็นรูปซากุระ ทำไมฉันไปข้างหน้าไม่ได้ต้องยิงก่อนเนาะ
ไม่อ่ะมันเป็นกำแพงกั้นไง
อ้าวทำไมต้องกระโดดเหรอ
แบบนี้อ่ะชุดแบบสายเติมมาลองดู
อุ้ยได้แล้ว
แน่
วิ่งวิ่งวิ่งไปไปไป
ไปดิ เนี่ยมันไม่ได้วิ่งซะหน่อยนี่มันเดิน